บทสรุปความสัมพันธ์เรากับเขาจะได้กลับมาคืนดีกันหรือไม่ มีไพ่ให้เลือกสองกองนะคะ กองที่หนึ่งและกองที่สอง ให้คุณตั้งจิตนิ่งๆ มองไปที่กองไหนที่คุณรู้สึกว่าสะดุดตาคุณมากที่สุด กองนั้นคือคำทำนายของคุณ และนี่เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เลือกรับแต่พลังงานดีๆ อะไรไม่ดีไม่ต้องรับนะคะ ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้กัน เมื่อเลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันนะคะว่าบทสรุปจะได้กลับมาคืนดีกันหรือไม่ เริ่มจากกองที่หนึ่งก่อนนะคะ ไพ่เจ็ดดาบ เจ็ดเหรียญ สิบถ้วย สิบไม้ แล้วก็ไพ่ The Lover พลังงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ชาวธาตุไฟ ชาวธาตุดิน ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุลม มาครบหมดเลยนะคะ ดินน้ำลมไฟ ดาบ เหรียญ ถ้วย ไม้ แล้วก็ราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ ชาวราศีเมถุนนะ ชาวกองหนึ่งนะคะ สถานการณ์ที่ผ่านมาคุณกับเขาอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งที่อาจจะมีในเรื่องของตัวเลือกทางเลือกหรือมีรักซ้อนนะคะ หรือบางกรณีก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ได้พยายามที่จะไปต่อ และดูเหมือนว่ามีใครคนใดคนหนึ่งอ่ะเป็นฝ่ายที่พยายามมากๆ แต่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่ได้พยายามเท่ากับอีกคนหนึ่ง ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเหนื่อยที่จะไปต่อเพราะคนพยายามคนหนึ่งอ่ะพยายามมากกว่าอีกคน และท้ายที่สุดความสัมพันธ์เนี้ยก็ได้จบกันไป แต่ดูเหมือนว่าคุณกับเขาอ่ะมันจะยังไม่จบในเรื่องของบุญกรรมสัมพันธ์กัน บางคู่นี่คือยังมีเวรกรรมต่อกันนะคะ ส่วนบางคู่อ่ะก็คือยังมีในเรื่องของบุญหรือวาสนาที่จะได้กลับเข้ามาในชีวิตของกันและกัน เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองหนึ่งอ่ะมันยังไม่สิ้นสุดนะ ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะเป็นช่วงที่คุณกับเขาจะต้องห่างกันไปนะคะ และในอนาคตอ่ะมันก็จะมีการย้อนกลับมา ในตัวของเขาอ่ะในตอนนี้นะคะในฝั่งของเขาในตอนเนี้ยเขาก็ยังไม่ได้ลืมคุณนะ เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ ยังมีความเสน่หายังมี passion ในตัวคุณนะคะ เพียงแต่ว่าในตอนนี้ฝั่งของเขาตอนนี้ที่เห็นคือเขาก็อาจจะยังต้องไปโฟกัสในเรื่องของตัวเองก่อน ถ้าเกิดว่ากรณีที่มันเป็นในเรื่องของรักซ้อนมือที่สามอ่ะ เขาก็ยังเคลียร์ในตรงนั้นของเขายังไม่จบ มันยังมีพันธนาการที่เขายังดิ้นไม่หลุดนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเคลียร์ได้ เขาถึงจะวนเวียนกลับมาหาคุณ แต่ถ้าในกรณีที่ไม่ได้เป็นเรื่องรักซ้อน เป็นในเรื่องของความที่แบบ ใครคนใดคนหนึ่งต้องอดทนต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะ ในอนาคตเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาจะคิดได้ เพราะว่าตัวเขาอะอาจจะต้องไปเจอคนใหม่ๆที่แบบกลายเป็นว่าเขาจะต้องไปพยายาม กลายเป็นว่าเขาจะต้องไปเหนื่อยเพื่อคนคนนั้น มันเลยทำให้เขาอะรู้ซึ้งแล้วว่า ช่วงที่เขามีคุณอะ คุณต่างหากแหละเป็นคนที่เข้าใจเขาที่สุด แล้วก็เป็นคนที่ ทำเพื่อเขาได้มากที่สุด พอวันหนึ่งเขาจะต้องเป็นฝ่ายไปทุ่มเทไปทำให้ใครคนอื่นอะ มันก็เลยทำให้เขาเกิดความ พูดตรงๆก็คือตัวเองได้เป็นฝ่ายพยายามมั่งก็เกิดความเหนื่อยไง พอเกิดความเหนื่อยอะ ก็เริ่มที่จะกลับมารู้คุณค่าของคนเก่าๆนะ คุณต้องปล่อยให้เขาอะไปผจญภัยไปเรียนรู้สิ่งนั้นก่อนไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วเขาถึงจะเริ่มที่จะกลับมาเสียดายคุณแล้วกลับมาคิดถึงคุณ เพราะฉะนั้นกองเหนือยังไม่จบยังมีเกณฑ์ที่จะได้วนเวียนกลับมานะ กลับมาแล้วจะดีไหม ขอสามใบนะ ถ้าถามว่ากลับมาแล้วจะดีหรือไม่ โอเค สิ่งที่คุณต้องทำความเข้าใจก่อน เขาก็ยังเป็นเขานะ ก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะ คุณก็อาจจะต้องยังเหนื่อยใจกับพฤติกรรมเดิมๆอยู่นะ เพราะเขาเป็นคนรักอิสระ รักสนุก ไม่ชอบให้ใครบังคับควบคุม ไม่ชอบให้ใครสั่งนะ บางคนก็จะมีปัญหากันในเรื่องของการใช้คำพูด พูดตรงพูดแรง หรือในเรื่องของการชอบเอาชนะกันนะ ก็คือมีแนวโน้มได้กลับมาแหละ แต่ว่าเขายังเป็นเขาไม่เปลี่ยนแปลง เราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจ แล้วก็คบกันไปแบบสบายๆ อย่าไปคาดหวัง อย่าไปบังคับอะไรเขานะคะ มาต่อที่ชาวกองสองนะคะ บทสรุปเรากับเขาอ่ะ จะได้กลับมาคืนดีกันไหม ไพ่ห้าไม้นะคะ ไพ่ สามไม้ ไพ่ ราชินีดาบ หกดาบนะคะ แล้วก็ไพ่แปดถ้วย พลังงานนะคะ พลังงานที่เกี่ยวข้องชาวธาตุลมนะคะ แล้วก็ชาวธาตุไฟนะ แล้วก็ชาวธาตุน้ำ โอเค สำหรับกองนี้นะ ดูเหมือนว่าคุณกับเขาอ่ะ น่าจะพยายาม พยายามกันมาหลายครั้งแล้ว พยายามที่จะแก้ไขปัญหา นะ อาจจะรักกันเลิกกันแล้วก็กลับมา ห่างกันไปก็คือก็กลับมาพยายามอ่ะ มีพลังงานของการวนเวียนกลับมาทำซ้ำหลายครั้ง และครั้งนี้ดูเหมือนว่า คนคนนี้และคุณอ่ะน่าจะหมดซึ่งความพยายามแล้ว แนวโน้มก็คือน่าจะไม่กลับมาแล้วล่ะ เพราะเขาคิดว่ากลับมาแล้วอ่ะ มันก็เจอในเรื่องปัญหาเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องทัศนคติความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันแตกต่างกันขัดแย้งกัน หรือบางกรณีมันมีในเรื่องเอ่อมือที่สามที่สี่ที่ห้าอะไรเข้ามาวุ่นวายนะ หรือบางกรณีก็จะเป็นในเรื่องมีใครคนใดคนหนึ่งอ่ะค่อนข้างที่จะมีความแบบเอ่ออีโก้เด็ดขาดเอาแต่ใจเอาความคิดของตัวเองถูกเสมอนะ พูดตรงพูดแรงพูดทำร้ายจิตใจกัน จนทำให้ใครคนนั้นอ่ะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาอ่ะพลังงานอาจจะสลับกันก็ได้นะ ทนไม่ไหวแล้วกับความสัมพันธ์นี้นะ ขอดูซิว่าพลังงาน ไม่กลับมาเนี่ย และความสัมพันธ์เนี้ย เรากับเขาอ่ะต้องจบกันไปแบบจริงๆเลยหรือไม่นะคะ สี่ถ้วย เจ็ดดาบ แล้วก็ไพ่ใบต่อมาราชินีถ้วย สิ่งที่เห็นจากไพ่ในตอนนี้นะคะ ในความรู้สึกของเขาอ่ะแน่นอนนะคะ เขาคิดว่าเขาไม่อยากที่จะกลับมาแล้ว เขาน่าจะคิดว่าเขาได้ผ่านการพยายามอย่างดีที่สุดแล้วนะคะ แต่ถามว่ามันจะหายกันไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหม เชื่อว่ามันยังไม่ได้หายกันไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เผลอๆก็อาจจะมีการเข้ามาสอดส่อง มาแอบดู มาแอบติดตามดูชีวิตของคุณอยู่ เขาก็ยัง ยังอยากที่จะเห็นความเป็นไปนะคะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็ยังตัดใจจากคุณไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ช่วงเวลาที่มีคุณน่ะ เขารู้สึกว่าคุณก็มีช่วงที่ดูแลเขาดี นะ ให้ความรักให้ความใส่ใจ มีหลายๆด้านที่เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ยังไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ น่าจะยังมีการมาแอบส่องแอบติดตามกันอยู่เงียบๆ และถ้าในอนาคตถามว่ามันจะมีการติดต่อกลับมาพูดคุยกันไหม มันยังจะมีการติดต่อกลับมา แต่เพียงแต่ว่าการติดต่อกลับมามันอาจจะไม่ใช่แบบที่คุณคิดแบบที่คุณคาดหวัง อย่างเช่นถ้าคุณคิดว่าเขาติดต่อกลับมาคือกลับมาง้อมาขอคืนดีหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่นะ อาจจะมีบางอารมณ์ที่เขารู้สึกคิดถึงคุณ เขาก็เลยทักทายมา แต่มันก็เป็นแค่การทักทายเพราะว่าคิดถึง ไม่ได้ถึงขั้นที่จะมาง้อ เพราะในตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะมีอาการที่แบบชัดเจนมากเลยนะว่าปฏิเสธความรักจากคุณ ถึงแม้ว่าลึกๆในใจของเขาเขาก็ยังรักคุณอยู่ แต่ก็รู้สึกว่าถ้ากลับมาอีกมันก็น่าจะเจอกับปัญหาเดิมๆอะไรประมาณนั้น ขอคำแนะนำจากไพ่นะคะ และสถานการณ์อย่างเงี้ยเราควรจะทำอย่างไร โอเคค่ะไพ่บอกว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณ เอ่อควรจะปล่อยปล่อยความสัมพันธ์เนี้ยปล่อยให้มันเป็นไปนะกลับมารักตัวเองกลับมาพัฒนาตนเอง ไปโฟกัสในเรื่องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อเป็นการเสริมทักษะ ในตัวคุณแล้วก็มาสนใจในเรื่องของการทำมาหากินการหาเงินนะคะถ้าคุณอะจดจ่อกับเรื่องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจดจ่อกับการทำมาหากินการหาเงินแล้วก็ทำชีวิตของตัวเองให้มีความสุขให้เป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงเป็นคนไม่เครียดนะคะเป็นคน friendly เป็นคนน่ารักออกสื่อออกโซเชียลจะเป็นภาพของเอ่อชายหนุ่มหรือหญิงสาวที่น่ารักร่าเริงยิ้มแย้มเป็นมิตรไม่มีพิษไม่มีภัยนะไม่ดูดุไม่ดูเครียดมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความน่ารักแล้วก็เต็มไปด้วยการเรียนรู้พัฒนาตนเองเพื่อนำไปสู่การสร้างเนื้อสร้างตัวหรือการหาเงินถ้าคุณเป็นอย่างนี้มันจะเพิ่มเสน่ห์และทำให้คุณน่าสนใจเวลาที่เขามาส่องอ่ะเพราะก่อนหน้านั้นบอกว่ามีการส่องถ้าส่องแล้วเขาเห็นแบบนี้เขาอาจจะอยากกลับมาหาคุณหรือในขณะเดียวกันก็อาจจะมีคนอื่นๆเข้ามาสนใจคุณก็ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Natcha Magic Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ